สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน เกิดอะไรขึ้นนะ ท่านผู้ชม โหเฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเร็วกว่ารถได้ยังไงวะ โอ้โหเกิดอะไรขึ้น โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เมื่อเช้าเพิ่งไปขายขยะมาไม่ใช่หรอ
อะไร
ที่ขายขยะมันพอเหรอพี่เสือ
ไม่ อันนี้เป็นอภินันทนาการจากคุณยูโรนะครับผม
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สาธุ
ก็ขอบพระคุณคุณยูโร
แม่ครัวไปไหน
แม่ครัวพาเขาไป
เอาไว้มุมเดิมเลย
โอ้เมื่อกี้เราทำงาน
เอาไว้มุมเดิมพี่น่าจะรู้อยู่มุมไหน
เมื่อกี้เราทำงานอยู่ ลุงบอกว่า รีบลงไปถ่ายคลิป รีบไปเดี๋ยวนี้ โอ้โหรีบมารีบวิ่ง
เดี๋ยวนะคือ เท้าความก่อนสาเหตุที่เราเอาแก๊สมาเนี่ยเนื่องจากแก๊สเดิมที่เรามีเนี่ยนะมันเป็นของพี่ชัยเนาะแกก็ย้ายบ้านย้ายอะไรแกมีที่มีทางทำกับข้าวแกก็เลยของแกคืน
เพราะว่าบ้านหลังเก่าไม่มีที่
ใช่
แต่ว่ามีคอมเมนต์
ว้า
ค่อยว่าเมื่อเช้าพี่มานาเอาขยะไปขายอ่ะเพราะว่าค่อยแขะเขา ค่อยบอกว่ามันไม่มีเตาแก๊สเพราะอันนั้นมันของเขาเขาต้องเอาไปเป็นธรรมดา
ครับผม
ค่อยก็เลยบอกว่าถ้าขายได้ก็ เอาไปซื้อเตาแก๊สมันก็ไม่ได้ผิดอะไรแขวะใคร
ไม่ผิดแล้วเนาะไม่มีใช้เนาะก็ไม่มีก็ว่าไม่มีเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดู
ไม่ได้แขวะใครเนาะ
แต่เราก็
อ๋ออันนี้ FC จากไหนนี่
FC จากไหนคะ
อ๋อจากคุณยูโรจำปาดงค่ะ
อ๋อยูโรจำปาดง
มีทางด้วยมีทางด้วย
เสือพาไปกับยาย
ตั้งที่เดิมตั้งที่เดิม เพิ่มเติมคือสวย
เพิ่มเติมคือไม่เอี่ยม
ไม่เอี่ยมเลย
ต่อให้หรือว่า
ต่อเลย
ต่อเลยค่ะ
ต่อนานๆก็ได้
ต่อให้ได้8 นาที
ให้มันได้8 นาทีนะคะพี่
ต่อยังไงก็ได้นะคะให้ได้8 นาที
ซื้อจากร้านไหนคะ
ร้านสำลีผลครับชื่อร้านสำลีผลครับ
ลืมชื่อร้าน ตลาดบ้านม่วงนี่แหละ
ตรงข้ามกับแว่นท็อปเจริญ
โอ้สำริดผล
ข้ามแว่นท็อปเจริญสาขาบ้านม่วง
สาขาบ้านม่วง
ตรงใกล้ๆบ้านท็อปเจริญสาขาบ้านม่วง
จำหน่ายทุกอย่างครับ
ใช่
โทรทัศน์ตู้เย็น
แล้วแต่แม่ครัวแล้วกัน
นะครับ
เอาแหละตามนั้นแหละจริง
ของใหม่เลยจะได้ลอง
ทั้งสดทั้งผ่อนเลยได้ใช่ไหมคะพี่
ขอให้สายไฟมาด้วย
ของใหม่ของเรา
ขอเป็นเงินสดครับช่วงนี้
โอ้ เขาขอเป็นเงินสดช่วงนี้นะคะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ถ้าจะมาให้แม่ครัวทำเองต่อเอง
รับรองไม่ได้กินแน่
ไม่ได้8 นาทีแน่นอน
ไม่คือคงไม่ได้ทำกับข้าว
คงไม่ได้ทำกับข้าว
เพราะว่าต่อไม่ได้แน่เลยค่ะ
เราก็ไม่เคยเห็นเขาต่อเหมือนกันนะฮะดูใกล้
ไม่เป็นหนูไม่เป็นเลย
ให้เขาทำให้ดีแล้ว
นี่
ลักษณะดูตู้จะเหมือนอันเดิมเป๊ะเลยเนาะเหมือน
แค่คนละสี
เป็นสองชั้นเหมือนกัน
ไอ้วางไอ้พ่วง
อันนี้แบบว่าใช้ภายในบ้านเนาะ
อืม
เออแบบใช้ภายในบ้านแบบเนี้ย
นี่
นี่นะคะ
ๆไอ้นิกเป็นอะไร
เออ
แม่ครัวต่างดีใจ สุดเซอร์ไพรส์
ชื่อไว้ล่วงหน้า
สุดเซอร์ไพรส์เตาแก๊สจ้ะ
นี่นะคะ
เฮลั่น
มีพลาสติกคลุมด้วย
แก๊สอยู่ประเทศอะไร
เฮลั่น
ลอกออกได้พี่
ใช่
เฮลั่น
เฮลั่นทุ่ง
เฮลั่นเดี๋ยวอันนี้ผมจองนะแม่คุณจะชื่อผมว่าอะไรครับ
มันจะไปอุดตรงรู
แม่ครัว
และพอเวลาเราใช้เสร็จเราอุดไว้คืนได้ไหม
ไม่เราใช้แล้วเราก็เปิดเลย
โอ้เปิดเลย
เพราะว่าเราใช้ทุกวันนะมันเปิดมันก็ดันออกอยู่แล้ว แต่พอตั้งไว้อยู่ร้านนะมันไม่ได้ใช้ก็ต้องคุมไว้ปิดไว้
เดี๋ยวเราจัดอย่างนี้สักอันหนึ่ง
อันนี้ดีนะร้อนเร็ว
ไว้ทำกับข้าว
ใช่
แล้วก็ประหยัดแก๊สด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับเขาบอกว่าจะช่วยประหยัดแก๊ส
นี่นะคะ เออเนาะ
เอ้ามันเป็นแบบนี้เหรอ
มันกระจายความร้อน
ของ
อินฟราเรดนะคะ
จะนึ่งข้าวเย็นนี้ เสียใจ เพราะว่าแม่ท้ายบ้าน
นึ่งแล้วไม่ใช่เอาไปไหนแล้วนี่ไงเขานึ่งข้าวเสร็จแล้ว
ถ้าแม่บุญถินไม่ลวกตลอดค่ะ
นี่นะครับ
อย่าบอกนะว่าจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
พี่หนูยังไม่ถึง8 นาทีเลย
อ่ะลองทดลองเลย
เอาแม่ครัวอีกคนหนึ่งล่ะ
หันปากไปทางเตานะครับ
เอาไว้ข้างหลังเสาดีเลย คนเดินคนเดิน เอามาไว้ข้างเสานี่ก็
สองแม่ครัวนะครับสองแม่ครัวนี่นะฮะ
เขาไม่ให้สายนี่ใกล้ถังแก๊ส
โอ้ดีใจจนไม่ถ่ายคลิปเลยไม่ใช่สายถังแก๊ส
ทดสอบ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 
ใจเย็นๆแช่ไว้ก่อน
ทดสอบ
ที่ไป
สองแม่ครัวนะฮะดีใจน้ำตาจะไหล
โอ้บ่ได้เห็นนักกินหรอกโอ้ยังสิไปเถียงคนนี้มาขายได้
เพิ่นเป็นผู้ขาย
เจ้ามันยังสิไปสอนเพิ่นอยู่
มันเปิดแล้วเหรอนะ
รู้ว่ายายสมอนเปิดแก๊สน่ะ
มันยังแรกๆอยู่
ใหม่มันยังใหม่
มาแล้วนะคะ FC
โอ้มันไม่มีควัน
ไฟมาแล้ว
ต้องรอให้แก๊สมาตาม
เอ้านี่มันทำไมดูไม่เหมือนมาเลย
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะแดง
สายมันยาวหรือเปล่า
มันเป็นหินหินใช่ไหม
มันจะเป็น
ทางมา
เป็นแดง
มันเป็นอินฟราเรด
อุ้ย ร้อนเว้ย เฮ้ย ดูเหมือนไม่มีไฟ แต่เข้าไปใกล้แล้วร้อน
ไฟสีน้ำเงิน เปลวไฟสีน้ำเงินมันจะร้อนกว่าเปลวไฟสีส้มนะ
ใช่นะฮะ ถูกต้อง โอ้
คือถ้าเรามองเพลินๆ เราลืมปิดแก๊สนี่คือหมดเลยนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันติดหรือยังเนี่ย
สีน้ำเงินนี่แหละ มันยิ่งร้อนกว่าเปลวไฟสีส้มนะ
นี่ผู้มีความรู้นะฮะ
อันนี้
เปลวไฟ
มันจะร้อนกว่า
มันจะร้อนกว่า
เรื่องจริง
อุ้ย FC มันมีไฟจริงด้วย ร้อนมือเลย
มีไฟนะครับ อันนี้นะ
มีไฟแล้ว FC
ลองปิดดูดิ มันแตกต่างกันยังไง
มีไฟ มีไฟอยู่
ปิดแล้วเหรอ
เอาปิดเองนะครับ
ลองปิดดูดิ
มากนะครับผม นี่ติดแล้วนี่มันก็เริ่มแดงขึ้นเห็นไหม
แดงแล้ว แดงแล้ว แดงแล้ว
แดงเป็นสีส้มๆนะคะ
ตื่นเต้นกันนะ FC ทุกคนเนาะ เออ
เห็นบ่
รู้สึกยังไงครับ
ขอบคุณพี่ยูโรนะ
เห็นบ่
รู้สึกอยากได้สักชุดใช่ไหมครับ
เห็นบ่
ผมกลัวอยู่อย่างหนึ่ง
กลัว
คือ
กลัวลืมปิดไฟแล้วมันไม่รู้ว่ามันปิด
ไม่ เพราะมันอันนี้เปิดโดนๆมันแดงจึ่งๆเลยเด้
ต้ม หรือว่าทอด
มันแดงจึ่งๆเลยมันเริ่มแดง
ทำกับข้าวง่ายๆ จานเดียว อย่างเงี้ยนะ
ปานบ่เคยมีแก๊สเนาะ
บ่มีอยู่ เวลาเราเปิดแก๊สเราก็จะเห็นเปลวไฟขึ้นเลย อันนี้มันไม่มีเลย
เสือซุ่ม เสือซุ่ม
ใช่ อันนี้ไม่มีเปลวไฟเลย
ไม่ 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 นี่ไงมันแดงแล้ว ข้างในมันเริ่มแดงแล้วนี่
เป็นเหล็กไง มันเป็นแบบนี้นะคะ
อินฟราเรด
ว่าเขาบอกว่ารุ่นนี้มันช่วยประหยัดไฟ
เขาเรียกว่าเตาอินฟราเรด
อินฟราเรด
อินฟราเรดมันช่วยประหยัดไฟ
นะฮะ ขอบคุณ
ประหยัด ประหยัดไฟ
สำหรับการรับชมคลิปนี้นะฮะ อย่าลืม
ประหยัดอะไรนะ ประหยัดแก๊ส
สีประกอบ
FC
มันจะแดงแบบนี้แต่มันร้อนมากนะคะ
นะ ที่เราไม่ลืมเลยเนาะ ขอบคุณพี่ยูโรเนาะ ยูโร
อ่ะ ปิดเลย
อ่ะ ปิด อ่ะ
อันนี้ปิดกับเปิดสีเหมือนกันเลย โอ้
ถ้าไว้นานมันก็แดงนานนะคะ
โอ้
ตื่นเต้นกันนะ
อ่ะ ก็ไม่เคยเห็นเตาแก๊สที่มันเป็นแบบนี้นะ ปกติเราเปิดขึ้นมานี่ ผมบอกตรงๆเลยหัวแทบไหม้ พึบทีเดียวนี่หัวแทบไหม้เลยท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะ ที่มีเตาแก๊สแบบอินฟราเรดนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะมีเป็นระบบเซ็นเซอร์นะ ยิงเซ็นเซอร์เอานะครับ ใช่ แล้วต่อไปอาจจะมีเตาแก๊สแบบบลูทูธ ใช่ แล้วในอนาคตอาจจะมีเตาแก๊สแบบดาวเทียมนะ ใช้ดาวเทียมยิงเตายิงตูดหม้อเอา เป็นไปได้นะท่านผู้ชมนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์นะ TP Coffee นะครับ 0927947526 นะครับผม สวัสดีครับ